จำปี
หยัง
พุ่นน่ะเสื้อผ้าร้านน่ะคืองามแท้อยู่นี่
คันว่ามันงาม จัดเลยบ่ยายจัก3โตนี่
เอาสามโตเลยบ่
แม่น
โอ้ยก็อยากได้อยู่หั่นแหล้วจำปี แต่ว่าพ่อใหญ่ฮิโนก็สิด่า มันบ่คือหมู่เด้พอตู้อันหาพี่ปอบนี่
สิด่าเฮ็ดหยังเสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องสำอางจังซี่มันก็คู่กับผู้หญิงอย่างเฮาอยู่แล้ว
ครูอยู่ เอฟเสื้อผ้ามาหลายตู้แล้วสั้นได้ใส่หมดอยู่จมซุมือ แต่สั่งคือหยังนี่ผัดเพิ่นซื้อเลขอะนะ500คูณ500พุ่นน่ะ
หกเก้านั่นบ่ยาย
หกเก้าหั่นล่ะเว้ามาเลยเจ็บใจ ซื้อเลขจังไหนบ่กลับ
ไปฮิโน่น่ะ โอ้ยเนาะคือกันกับข่อยนี่ล่ะข่อยก็บ่กลับคือกัน
เอา โตก็ซื้อคือกันบ่จำปี
แม่นหกเก้านี่ล่ะ
เนาะ
ฉันก็บ่ต้องเอาดอก
เป็นยังไง
เราสิจมให้คือว่านั่นล่ะ
อดเอาบ่
อดเอา
โอ้คือจากได้แท้งามแหม
เอ
ตู้มางาม
ออดเอาไปบ่เอาดอก
ไปเมียบ้านแล้วบ่
เจ้าสิเมื่อบ้าน หนูสิไปธุระหนูต่อฉันก็แยกกันเลยเนาะ
เออ แมน จ้าจ้า
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพ้อกันนะจำปีเอ้ยเสียดาย
จ้า
พี่ใหญ่
อืม
พี่ใหญ่
อืม
ลุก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 
ยังด้วยนี่
อุ้ยบ่เคยนอนบ่เดี๋ยวนี้
ว้ายยังด้วยนี่
เออข่อยมีเรื่องสำคัญมีเรื่องด่วน
เรื่องหยังอีก
บ่ต้องถามเลยบ่ต้องถามฟ้าวลุกนะ ไปประกาศให้ข่อยแน่
โอ้ย ประกาศหยังเดี๋ยวนี้
เออเรื่องด่วนเรื่องสำคัญ
โอ้ยยากเนาะ
นำหาเมียข่อยได้เดี๋ยวนี้
เนี่ยจะเป็นหยัง
เออนะ เออไปประกาศนี่ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
ไผอมวะ อืมบ่บอก ไผอมน้อ เจ้าอมบ่
ฮัลโหลฮัลโหล เมื่อนี้บ่ได้เปิดเพลงเด้อ มีเรื่องด่วน ได้มิกมาใหม่ ระบบดิจิตอล คือว่ามีคนหาย ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
เอ้า เมียก็เป็นผู้หญิงตัวเนาะเมียข่อยหั่นน่ะ
เออผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเด้อ อายุเท่าไหร่ละอายุ
อายุก็ซ้ำข่อยนี่ละ
อายุกับซ้ำขวานี่ละ
ว้าย
โอ้ย ผมสั้นหรือผมยาวล่ะ
ตัดไปวะจักบ่ได้สังเกต
ผมก็ไปตัดสังเกตอยู่ ใส่เสื้อสีแดง
เสื่อนก็จักบ่ฮู้
เสื้อกับบ่ฮู้ เอา เสือก็บ่รู้จัก
บ่ แต่วางสิเด้อผู้ใหญ่เด้อ เมียข่อยน่ะไปกับหมาตัวหนึง
กับหมาตัวหนึ่ง
มันซื้ออีเจ็ดซี่
ซื้อเก็ตซี่
เป็นหมาพันธุ์ไทยหลังอาน
พันธุ์ไทยหลังอาน
ที่สำคัญปอกข้อสีลุง
ปอกข้อสีลุงอีก
และมันจะมักร้องเพลงเวลาพยาบาลประกาศ แบ๊
ว้าย โอ้ย เอาห่าเอ้ย
แหมมันใกล้ฮอดมื้อละ รอบว่างหันก็ ถูก10 บาท แต่ว่าติดลบอยู่300ข้างอีแดงอีกคือเก่าเหรอรอบนี้หามเอ้ยเนาะ แต่ว่ารอบหน้านี่ก็บ่ยอมแพ้อีกคือเก่าหรอวะ
เอาสิไง
เออเอาไหน
ซอยกันแยกกันหาเด้อ
เออ
เจ้าไปหาอยู่คุมน้อย
เออ
เดี๋ยวข่อยสิไปหาอยู่คุมทง
เออ
เด้อ
ไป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  โอ้ยเนาะ รูปพันสันฐานเมียบูจักจักอย่าง บัดหมานะ บูจักเบิด โอ้ย
มันถึงเท่าไหร่แล้ววะโอ้ยรุ่นนี้ก็นะรอบนี้ก็ได้
ยายคอง
เอามาหยังล่ะผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยมานำหาคนหาย
เอาอันเจ้าประกาศเมื่อกี้นี่บ่
เออ เห็นบ่ล่ะ
บ่แล้ว
แล้วมากับหมาแดงตัวหนึ่ง
อ๋อ ข่อยนั่งอยู่นี่บ่เห็นผู้ใดก่ายมาจักคน
หลังอ่านๆเด้หลังอ่านเด้
เออ
แล้วก็ ปอกข้อสีลุงนี่แหละ
เออ
เออที่สำคัญเด้อ
อีหยังบัดนี้
แล้วเอาเสียมาพร้อม
โอ้ยเสียมข่อยก็มีนั่นน่ะ
ตกลงบ่เห็นบ่นี่
บ่ก็ยังว่า
โอ้ยบ่ได้เรื่องเลยไปก็ได้เห็นป่ะหาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอา โอ้ย โอ้ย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 
เออเฝ้า
มาเฝ้าคักเฝ้าแน่แท้เนาะบาดนี่เกือบก็ใส่คนละข้างผ้าก็ โอ้ยนุ่งผ้าขาวม้ามาโอ้โอ้โอ้อุกอังได้บาดนี่ เอาน้ำกันนะน้ำหมดอีกละ
อย่าข้อง
ฮะ
เจ้าเห็นเมียข่อยบ่
เมียตัวสิมาอยู่หยังนี้
เอาอันที่พยาบาลเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่แหม
เอาผู้ใหญ่บ้านก็มาวังหัน
มาว่าไหนดูนี่
มาเมื่อกี้นี่
มานำหาเมียข่อยนี่บ่
ก็สิไปคือกันนี่บ่
ไปใส่ว่าเพิ่นนี่ว่าคุณเมียนี่ ผู้ใหญ่บ้านก็มานำหากับบ่พ้อ
เออ
แต่ว่าเรามากับหมาตัวหนึ่งเด้
หยุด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  บ่เห็น
บ่เห็นอีหลีนี่
เออบ่เห็นกันยังวะ
ไปใส่ว่าเพิ่นนี่วะ ข่อยหาเบิดเบิดมือเบิดคืนเลยเด้นี่
เออ ลองไปเบิ่งบ้านครูอุ่มเด้อ หาเพิ่นไปอยู่หั่น
บ้านครูอุ้ม สิไปอยู่หยังหั่นวะ เอ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งซั่นขอบคุณหลายๆครับยายข้อง
เออไป บ่เห็นดอกอยู่นี่
ในว่าเพิ่นนี่วะ
ตกลงแล้ว มาหาหมาหรือมาหาคนวะ บ่เข้าใจ จักเว้าจั่งใดเว้าวกไปวนมาอยู่ โย่น้ำ ไปไว้ก่อนดอก
อืม อ่าคือปวดเหรอวะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย
มาได้ไสเดี๋ยวนี้
ไปตลาด
เฮ้ยยังไม่กินแรงล่ะ
บ่ได้หยังดอกจักสิเอาหยังคิดบ่ออก
เอา คือบ่ซื้อปลามาหนึ่งตำแจ่วลวกผักไปซั่นนะ นะ
โอ้ยบ่มีแนวเอาเว้ย
เอา
เห็นแต่เสื้อผ้าหั่นล่ะ
เสื้อผ้าจังไดอีกอยู่ในห้องอันกันจุดสิบ่มีหม่องไว้ล่ะ
แต่อยากได้เนาะ
กลางค่ำกลางคืนก็บ่จักหลับจักนอนนั่นเอฟเสื้อผ้าเบิดมื้อเบิดคืน ไปหาแนวมากินแลงนี่แหมหาปลามาหนึ่งนี่แหม
ยายนกมียายโน
เอ้า
เจ้าเห็นเมียข่อยบ่
เอา แม่ตัวใส่จังสิมาอยู่นำเฮาบาดนี่ พาไปทั่วทีบแท้ ฮะ
จักละข่อยนำหาอ้อมทีบอยู่เลยนี่ไปหาพี่บ้านประกาศไปหายายข้อง เลาะบ้านเลยยังบ่เห็นหนนะหามาเล่นมาหาซุมเจ้ามาหายายนก
เอา มาหาก็สิบ่ฮู้จักเมื่อเป็นซั่นบ่เฮือนตัวก็มีอยู่แหม
กันยังว่านี่ล่ะ
บ่อยู่ในเนี่ยนำหากัน
เออ
แล้วไปไสล่ะ
เราว่าเราไปหาหน่อไม้ตั้งแต่หมู่บ้านนี่ยังบ่กลับมาอยู่เดี๋ยวนี้
เอา ไปหาหน่อไม้บ่ทันได้กลับมา
เออ
ตายอย่าพูดไปแล้วซั่น
เว้าไปทั่วเนาะเจ้านี่ก็ได้
เออคนกำลังหน้าซิวหน้าขวัญเว้าเรียนเว้าหัวอยู่พะไงนี่ก็เด้
เอา จักเดียวเนาะ แต่เก่ากันไปพูดกันสิลักษณะนั้นตัวกันบ่มา ก็บ่ซั่นก็ข้ามห้วยบ่ได้
แน่
เฮาคิดว่า <laughs> เอา นี่บอกเมียเฮานี่ไปซอยหานั่น เราหูจักเบิดผู้ใดอยู่ไสในไทบ้านไปรีเฮ็ดอิหยังอยู่คุ้มใดเราหูจักเบิดผู้ใดคิดฮอดไผผู้ใดปากับไผไผสิมีแห้งกับไผโอ้ย นี่เก่งขยังนี่
นั่นแล้ว เรื่องของชาวบ้านข่อยฮู้จักหมด
เออ แม่นตัวมึงอ่ะ
โอ้ เบิ่งสถานการณ์แล้วบ่ค่อยดีเอาสิ ยายนกยายโน
พาเขาไปหาแน่
เดี๋ยวข่อยสิไปหาของข่อยเองดอกเบิ่งส่งสิมีเรื่องแล้วข่อยเบิ่งนี่
เอา
ไปเลยบ่บัดนี้
ก็ปรึกษากันเนาะมีเรื่องจะได้เดี๋ยวนี้
เป็นน้ำเจ้าล่ะเฒ่าห่า
จำปี
อิหยังอ่าว คือเป็นทรงหน้าตาบ่สู้ดีแท้
นำหาเมียซะแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหม่ยังบ่ทันได้เข้าบ้านฮอดป่านนี้
เอาเราไปทางใดไปนำหาบ้านยายคองหรือยัง
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเห็นบ่
บ่
บ้านพ่อใหญ่ฮีโน่เด้ซั่น
บ้านพ่อฮีโร่ก็ไปมาแล้วเราว่าบ่เห็นคือกัน
เอาไปไสมาไสบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวกันติ
เออแกก็บอกอยู่ได้เหรอ บอกว่าไปหาหน่อไม้
เฮ้อ บ่แม่นไปหาหน่อไม้ป่าดงดิบสนบ้านบ่น้อบาดนี้
เออก็ว่าจังซั่นล่ะ
ว้าย เจ้าคือกล้าปล่อยให้เราไป
ห่วย เป็นหยัง
เว้ย อันตรายสุดขีดได้อาวเป็นตาย้านก็เป็นตาย้าน ผู้ใดเข้าไปนี่แล่นหูดับตับไหม้ ห่าลางคนเข้าไปแล้ว อาจบ่ได้กลับมาก็เป็นได้
ห่วย คือว่าจังซั่น
อีหลีนี่แหล้วเป็นตาย้านกระโดด
มันมีเสือสมิงบ่
บ่เสือน่ะบ่มีดอก
แน่ หรือว่ามีสิงสาราสัตว์
สิงสาราสัตว์ก็บ่มี
แน่แล้วมันแม่นหยัง
เป็นตาย้านกว่านั้นอีก
ห่วย บ่แม่นโจรป่าจับไปกระทำชำเราบ่จำปี
หนักกว่านั้นอีก
แม่นหยังน้อบัดนี้หนักกว่านั้นอีก
หน่อไม้ไล่นั่นแล้ว
โอ้ยตายบ่บาดที่นี่โอ้ย หน่อไม้ไล่
เออ
โอ้ยจำปี คนกำลังนาซิวนาขวัญเบ้าเล่นเสยโนโตนี่ ไปถามผู้อื่นดอกเสียเวลา
ทิมทอน จะอมไม่โดนหลายทาโง่อยู่นี่
เฮ้ยก็แม่นเป้าเอ้า
ว้ายนอกมืดโง่จ้า
อุ้ยตลอด
ไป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 เลิกเลิกเก็บ
หยุด เจ้าเลยเจ้าเลยผู้ใดเลิกมานี่มีเรื่อง
อุ้ยคือว่าจังซ้อน
อุ้ม เห็นเมียเขาบ่
นี่เด้
ว้าย โอ้ยปอบฟ้อนอ้อมเมียเอ้ยคนน้ำหาอ้อมทีบอ้อมแดนบัดได้แท้มานั่งอยู่นี่ตี ใส่ละเงินพันน่ะ
เล่นเสียไปแล้วเด้
เศร้าเลยเมื่อเดี๋ยวนี้ เมื่อเลยลุกเลยลุกเลย
สิเมื่อจังไดนี่ข่อยยังเสียอยู่นี่
บ่รู้ละเมื่อเดี๋ยวนี้ สิลุกบ่ลุก